สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนทุกคนมาทำเมนูคุกกี้อัลมอนด์สูตรเจค่ะ เห็นหน้าตาบ้านๆง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะ รับรองว่าชิ้นเดียวไม่เคยพอค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นอัลมอนด์สไลด์หนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็งาขาวหนึ่งช้อนชาค่ะ งาดำหนึ่งช้อนชาค่ะ ทั้งสามอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอัลมอนด์แล้วก็งาที่ยังดิบอยู่นะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ ประมาณหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึงก่อนนะคะ ค่อยๆคนอย่างเบามือนะ เดี๋ยวอัลมอนด์จะแตกหมดนะคะ แล้วก็ความหวานวันนี้โบใช้เป็นเมเปิลไซรัปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบหวานหน่อยเนี่ย ให้เพิ่มน้ำเชื่อมไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ ผสมแฟลกบดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กับน้ำเปล่า สองช้อนโต๊ะนะคะ แฟลกบดนี่จะเอามาใช้แทนไข่ขาวนะคะ ทำให้สูตรนี้ไม่มีส่วนประกอบของไข่ก็เลยเป็นสูตรเจนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนจนแฟลกเนี่ยแบบไม่ติดเป็นก้อนนะคะ พอเราคนไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าแฟลกเนี่ยจะค่อยๆมีความหนืดขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นคุณสมบัติที่ทำให้คุกกี้ของเราเนี่ยเกาะตัวกันได้นะคะ ก็เลยเอามาใช้แทนไข่นะคะ เราค่อยๆใส่แฟลกลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่หมดนะ ก็ดูว่าส่วนผสมเนี่ยเข้ากันได้ดีแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ไม่แฉะจนเกินไปนะคะ ถ้าเราใส่ของเหลวเยอะจนเกินไปเนี่ยจะทำให้คุกกี้เนี่ยแห้งช้านะคะ แล้วก็กรอบยากนะ พิมพ์ในวันนี้โบใช้เป็นแก้วพลาสติกนะคะ ตัดให้เป็นพิมพ์วงกลมนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนำมาใช้นะ ค่อยๆเกลี่ยส่วนผสมให้เป็นแบบแผ่นบางๆนะคะ ไม่ต้องทำแผ่นหนามากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวข้างนอกเนี่ยจะไหม้ก่อนนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะไม่ค่อยกรอบนะ ส่วนผสมวันนี้โบทำได้ประมาณ สิบ แผ่นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของพิมพ์ที่เราใช้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเตาอบนะคะ หรือว่าโบใช้วันนี้โบใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ อบด้วยไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็ค่อยๆเช็คดูนะคะว่าเนื้อคุกกี้เนี่ยกรอบดีแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่กรอบเนี่ยเราก็ค่อยๆเพิ่มเวลาไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้กรอบดีมากๆเลยนะคะ ก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็เก็บใส่กระป๋องอีกทีหนึ่งนะคะ จะช่วยยืดอายุให้ขนมเนี่ยกรอบได้นานขึ้นนะคะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ